ดูภาพรวมกันนะครับด้านหน้านะครับ งานฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นการทำฝ้าแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ทางสายันบอกว่ายังไม่ถูกใจยังไม่เนียบพอนะครับ มีการบอกว่าให้เจ้าของบ้านสกรีมผนังเพิ่มอีกนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เนียบแล้วนะครับดูนะครับนี่ครับทีมงานช่างสายัน ตาแล้วก็นาทิ นะครับ ช่างประจำช่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ3ด้านนะครับผนังทั้ง3ด้านนะครับ ทั้ง3แผงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับมาชมรีวิวบ้านโมเดิร์นทรงแอลกันต่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการฉาบ ผนังนะครับทั้งภายในภายนอกเลยนะครับก็ไม่ได้รีวิวไป1วันก็ มารีวิววันนี้เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับในส่วนของการฉาบผนังครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังพักอยู่นะครับก็น่าจะเสร็จเมื่อสักครู่นี้แหละครับกำลังเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับรอให้ปูนแห้งนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็มีการต่อเติมทำเป็นห้องน้ำนะเดี๋ยวเดินไปชมด้วยกันนะครับก่อนอื่นเราดูส่วนของ ภายในกันครับที่ฉาบกันนะครับว่า ผลงานออกมาเป็นอย่างไงนะครับ จะเนียบสวยงามขนาดไหนนะครับเพราะว่า ช่างสายันค่อนข้างที่จะเนียบมากนะครับ อันไหนที่ไม่ให้ผ่านก็ไม่ให้ผ่านเลยนะครับต้องทุบ ต้องสกัดต้องแก้ต้องซื้อใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของภายหน้าในส่วนของด้านหน้านะครับ สายันครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หายเศร้ายัง หายเศร้ายังคิดถึงหมาอยู่ไหม
นิด
นิดๆใกล้แล้วใกล้หายแล้วโอเคแล้วแหละถือว่ากำลังทำใจได้แล้ว ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ ห้องครัวนะครับตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการทำห้องน้ำใช่ไหมครับหรือว่าทำฝ้าหรือว่าแบ่งเป็น2ทีมทำห้องน้ำทีมหนึ่งทำฝ้าทีมหนึ่ง
น่าจะอย่างนั้น
น่าจะแบ่งเนาะ อันนี้จะเป็นห้องนอนก็เสร็จแล้ว ผนังตรงนี้นะครับเป็นแผงสุดท้ายของวันนี้นะครับที่ทำนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปูนก็ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับเนื่องจากเพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เจาะเอาไว้ใส่ ปลั๊กสวิตช์เบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ช่างสายันบอกว่ายังไม่เนียบนะครับต้อง skim ผนังอีกนะครับนี่ เอาไหม skim ด้วยเนาะ ช่างสายันบอกว่าต้อง skim ผนังโอ้ กะ ทำเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยครับเนี่ย
ยังไม่
ยังไม่ถูกใจครับทางสายันบอกว่ายังไม่ถูกใจยังไม่เนียบพอนะครับ มีการบอกว่าให้เจ้าของบ้านสกรีมผนังเพิ่มอีกนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เนียบแล้วนะครับดูนะครับนี่ครับ ทีมงานช่างสายัน ตาแล้วก็นาทิ นะครับ ช่างประจำช่องนะครับ <laughs> ใครติดตามก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับสองช่างนี้นะครับ โอ้ มาเร็วมากรถไม่มีเบรก ตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับต่อมาประมาณ1.50 เมตรนะครับ ก็เป็นเสาสำเร็จนะครับ ง่ายๆครับผม เสาสำเร็จ ต่อมา1.50 เมตร ตาก็ขุดหลุมนะครับเมื่อเช้าเห็นขุดหลุม วันนี้ตอนเย็นก็กลับมาเห็นเทก้นหลุมนะครับเทปูนก้นหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะขึ้นเสาพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนของด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็น แผ่นสุดท้ายเหมือนกันนะครับที่ผมรีวิวให้ดูตอนคลิปล่าสุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ3ด้านนะครับผนังทั้ง3ด้านนะครับ ทั้ง3แผงนะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยาวเลยนะครับตรงนี้ รอชมไปกันไปเรื่อยๆนะครับว่าบ้านหลังนี้ออกมาจะสวยไหมจะอยู่ในงบ 300,000 ไหมหรือว่าจะทะลุ 300,000 แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ 178,000 บาทแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับขุดหลุมแล้วตาขุดหลุมเมื่อเช้านะครับ ก็น่าจะต่อเติมนะครับหรือหลังคาตรงนี้ออกบางส่วนนะครับเพื่อที่จะทำเป็น หลังคาห้องน้ำยื่นออกมาประมาณ2.50 เมตรประมาณนี้นะครับ อิฐบล็อกก็สั่งมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ก้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลอกคานนะครับปลอกคานก็อย่างต่ำก็ ไม่ควร เล็ก นะครับในส่วนของเหล็กนะครับไม่ควรเล็กกว่า6มิลนะครับ ส่วนเหล็กคานครับไม่ควรเล็กกว่า9มิลนะครับ9มิลขึ้นไปนะครับ9มิล12มิลนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ มานี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ ดูภาพรวมกันนะครับด้านหน้านะครับ งานฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นการทำฝ้าแล้วก็ห้องน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ